ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ วันที่ 7 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง เชื้อพระวงศ์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม วิวรณ์บทที่ 5 ข้อที่ 10 พระองค์ทรงทำให้เขาเป็นกษัตริย์และเป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา และพวกเขาจะครอบครองบนแผ่นดินโลก พี่น้องคะ เป็นเรื่องน่าทึ่งไม่ใช่หรือที่ตลอดพระคัมภีร์ อับราฮัมไม่เคยถูกเรียกว่ากษัตริย์เลย แต่เขากลายเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ ในปฐมกาลบทที่ 17 ข้อที่ 6 พระเจ้าตรัสกับอับราฮัมว่า เราจะทำให้เจ้ามีพงศ์พันธุ์มากมายยิ่ง เราจะทำให้เจ้าเป็นชนหลายชาติ และกษัตริย์หลายองค์จะเกิดมาจากเจ้า พระเจ้าตรัสย้ำสิ่งเดียวกันกับยาโคบว่า เราเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เจ้าจงเกิดผู้คนทวีมากขึ้น ประชาชาติหนึ่งและหลายประชาชาติจะเกิดมาจากเจ้า กษัตริย์หลายองค์จะออกมาจากเจ้า ปฐมกาลบทที่ 35 ข้อที่ 11 ดังนั้น พระเจ้าจึงทรงบัญชาว่า จากอับราฮัม กษัตริย์จะเกิดขึ้น จากนั้นเรามาถึงพันธสัญญาใหม่ และวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 6 เปิดเผยความจริงที่เปี่ยมด้วยพระสิริว่า โดยพระราชกิจแห่งการไถ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่เพียงแต่ชำระเราจากบาปของเราเท่านั้น แต่ยังทำให้เราเป็นกษัตริย์ และปุโรหิตของพระเจ้าอีกด้วย ข้อความดังกล่าวว่า พระองค์ทรงรักเรา ทรงปลดปล่อยเราจากบาปของเราด้วยพระโลหิตของพระองค์ และทรงตั้งเราให้เป็นกษัตริย์ และเป็นผู้ปุโรหิตของพระเจ้า พระบิดาของพระองค์ ขอพระเกียรติและอานุภาพจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ตอนนี้เรามีส่วนร่วมในมรดกของกษัตริย์ สาธุการแด่พระเจ้า พี่น้องคะ จงโอบกอดตัวตนของคุณ คุณเป็นกษัตริย์ พระเจ้าได้แต่งตั้งคุณ ครอบครอง และปกครองในอาณาจักรแห่งชีวิต พระองค์ไม่เพียงต้องการให้คุณมีการตระหนักรู้ว่า คุณเป็นกษัตริย์เท่านั้น พระองค์ยังคาดหวังให้คุณผลิตกษัตริย์ แบบคุณ เช่นเดียวกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์องค์สูงสุด ได้ทรงทำให้เราเป็นกษัตริย์และปุโรหิต กษัตริย์ครอบครองโดยการออกพระราชกฤษฎีกา และการประกาศ จงโอบกอดตัวตนของคุณ ในฐานะเชื้อพระวงศ์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์เป็นเชื้อสายของกษัตริย์ และข้าพระองค์ออกกฤษฎีกาและประกาศ และสถาปนานำพระทัย แผนการ และจุดประสงค์ของพระองค์ไว้ในหัวใจของมนุษย์ และประชาชาติต่างๆในโลก ข้าพระองค์พอประกาศว่า ข้าพระองค์กำลังปกครองในฐานะกษัตริย์ในชีวิต เหนือทุกสถานการณ์ ผ่านทางพระคำและฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่ทำงานในตัวข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระองค์ไม่เพียงต้องการให้คุณมีการตระหนักรู้ว่า คุณเป็นกษัตริย์เท่านั้น แต่พระองค์ยังคาดหวังให้คุณผลิตกษัตริย์แบบเดียวกับคุณด้วย กษัตริย์องค์สูงสุดได้ทรงทำให้เราเป็นกษัตริย์และปุโรหิต ดังนั้นจงโอบกอดตัวตนของคุณ คุณเป็นกษัตริย์ พระเจ้าได้แต่งตั้งให้คุณ ครอบครองและปกครองในอาณาจักรแห่งชีวิตของคุณค่ะ กษัตริย์ครอบครองโดยการออกกฤษฎีกาและการประกาศ ดังนั้นจงโอบกอดตัวตนของคุณในฐานะเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้านะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์